ข้อ 2 เมื่อส่งจดหมายลาป่วยถึงอาจารย์ประจำชั้น นักเรียนจะต้องเขียนคำขึ้นต้นตามข้อใด ข้อ 1 เรียนอาจารย์ประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ห้อง 1 ข้อ 2 เรียนอาจารย์ประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ห้อง 1 ทราบ ข้อ 3 เรียนอาจารย์ประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ห้อง 1 ที่เคารพ และข้อ 4 เรียนอาจารย์ประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ห้อง 1 ที่นับถือ อ่ะเขาถามถูกไหมว่าจะต้องเขียนยังไงในการที่จะลาป่วย อันนี้คือคำว่าเนี้ยคือเป็นคำขึ้นต้นก่อนที่เราจะเขียนเนื้อหาของจดหมายถูกไหม ถึงอาจารย์ประจำชั้น ข้อนี้ถ้าน้องรู้ปุ๊บน้องก็ตอบได้เลยว่า ข้อนี้เวลาเขียนถึงอาจารย์ที่ประจำชั้นเนี่ยเขาใช้แค่เรียนเฉยๆ ต้องตอบข้อ 1 ถูกไหม ส่วนคำว่าให้ทราบที่เคารพและที่นับถือส่วนใหญ่มักจะใช้กับญาติผู้ใหญ่มากกว่า เช่นน้องอาจจะเขียนจดหมายถึงคุณปู่คุณย่าก็ใช้ที่เคารพที่นับถือถูกไหม แต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดขึ้นประโยคให้อาจารย์ทราบว่าเป็นประโยคลาป่วยหรือลากิจเฉยๆเนี่ยจะเรียนเฉยๆนะ ฉันข้อนี้เลยต้องตอบข้อ 1 ค่ะ